หนูโคตรอยากให้แบบรัฐบาลแม่งดีกว่านี้ ประสานทุกทางเต็มที่แล้วทุกคนอะพยายามหาพยายามช่วยอะ แม่งก็สุดหนทางจนสุดท้ายเขาก็ไม่รอดอย่างเงี้ยพี่ หนูให้เพื่อนแบบใส่ชุด PPE เลยนะพี่คือหนูต้องไปแล้วอะแม่งก็ไปไม่ได้ เพราะแม่งไม่มีเตียงแม่งบอกถ้ามาตอนนี้แม่งก็ไม่มีเตียงรักษา แล้วหนูทำไงหนูก็ต้องรอ กันจนเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ไม่มีใครมาดูแลพี่จนแบบ โทรมา9 โมงหรือ8 โมงแล้วพี่คือเขาก็เสียแล้วอะ มันไม่ทันแล้วจริงๆอะพี่
คนป่วยโดยที่ยังไม่เคยตรวจเยอะมากอันนี้คือปัญหาที่ใหญ่มากตอนนี้มันก็มาซ้ำซ้อนกันเอากับปัญหาเตียงเต็มผมยังไม่กล้าคิดถึงความสูญเสียที่มันจะรุนแรงขึ้นเพราะทุกวันนี้ เวลาผมรับสายถ้าเกิดสมมติในปลายสายเป็นบุคคลที่ขอให้ช่วยดูแลพ่อแม่เขาหน่อยดูแลปู่ย่าตายายเขาหน่อยผมจะรู้สึกว่าคนเหล่านี้ ยากมาก ผมผู้ประกรณ์ศรีเนียนครับชื่อเล่นชื่อเจตครับเป็นผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มเส้นด้ายครับมันเริ่มมาจากเหตุการณ์เช้าวันที่ 24 เมษายนเราตื่นขึ้นมาเราก็เห็นข่าวการเสียชีวิตของคุณอัพกุลทรัพย์คนอย่างคุณอัพเนี่ยต้องเสียชีวิตเพราะการเข้าสู่ระบบสาธารณสุขที่ช้าเหลือเกินนอกจากข่าวคุณอัพแล้วก็จะมีข่าวอาม่าที่รออยู่ที่บ้านจนเสียชีวิตในขณะเดียวกันก็จะมีข่าวคนที่มีชื่อเสียงสามารถเข้าถึงระบบการรักษาได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายมีความรู้สึกว่าคนที่มีเส้นนะถึงจะได้เราจึงใช้คำว่าเราก็เส้นได้เหมือนกันแต่เราไม่ต้องใช้เส้นเราจะเป็นเส้นของคนที่ไม่มีเส้น
หัวใจเขาเต้นแรงมากเลยอ่ะ โอเคกลับมาแล้ว ปกติแล้วนะพี่นะ ระดับนี้นะ 97 ได้แล้วค่ะ
คำว่าเตียงเต็มในช่วงพฤษภาคมยังไม่เกิดผู้ป่วยไปติดต่อก็ต้องรอประมาณ 2-3 วันซึ่งจริงๆมันก็จะว่าไม่เร็วก็ไม่ช้าเกินไปนักแต่มันมาเกิดเตียงคำว่าเตียงเต็มจริงๆเนี่ยเตียงเต็มจริงๆเอาเริ่มกลางเดือนมิถุนาบรรยากาศมันค่อยๆเริ่มมาเนื่องจากจำนวนผู้ป่วยมันมากขึ้นผู้ป่วยที่ติดเชื้อและเข้ารักษาใหม่กับคนที่หายแล้วออกจากสถานพยาบาลมันไม่สมดุลกัน พอสถานพยาบาลเขาเต็มและผู้ป่วยเป็นสีเขียวเนี่ยเขาก็จะบอกผู้ป่วยว่าโอเคคุณยังเขียวอยู่นะกลับไปรอที่บ้านเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเขาไม่รู้หรอกว่าบ้านผู้ป่วยคนนั้นน่ะมีสภาพยังไงอยู่กันกี่คนหลังใหญ่แค่ไหนหรืออยู่ห้องเช่าเขาไม่รู้หรอกเขาให้กลับไปกักตัวพอกลับไปกักตัวมันก็มีโอกาสแพร่เชื้อจนกระทั่งวันนี้ครับคนต้องรอความตายอยู่ที่บ้านหรือแม้แต่กระทั่งตายข้างถนน
วันนี้เราพร้อมที่จะต้อง รับเต็มที่เพื่อจะไม่ให้มีภาพ ไม่ให้มีกรณีที่ จะต้องมีคน ป่วยนะครับ เจ็บอยู่ที่บ้าน
วัคซีนช้าเราคงไม่ต้องคุยกันแล้วเราเห็นกันทุกคนพร้อมกันถ้าเรามีเตียงสนามแบบบุษราคัมมากกว่านี้5เท่าล่วงหน้า2เดือนบรรยากาศวันนี้จะไม่เกิดขึ้นจริงๆประเทศไทยเรามีงบประมาณมากพอนอกจากปัญหาเหล่านี้แล้วนะครับในการทำงานเนี่ยหน่วยงานหลักๆที่เป็นของรัฐเอง2หน่วยงานใหญ่ๆคือกระทรวงสาธารณสุขและกทม.ไม่ประสานงานกันในสถานการณ์ที่กรุงเทพเกิดปัญหาใหญ่ทุกอย่างมันจึงเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ความช่วยเหลือกำลังมานะ นอนคว่ำแล้วค่อยๆหายใจนะคะใจเย็นๆใจเย็นๆ
คนป่วยโดยที่ยังไม่เคยตรวจเยอะมากอันนี้คือปัญหาที่ใหญ่มากตอนนี้หรือตรวจแค่ระบบ Rapid Test อันนี้แหละครับทำให้เขาเข้าไปอยู่ในระบบการรักษาไม่ได้เพราะว่าพอตรวจ Antigen Test เสร็จมันจะมีบอกเลยว่าให้ไปหาที่ตรวจ PCR ต่อกระทั่งมีชุมชนที่เขามีผลตรวจ Antigen 30 คนพบเชื้อยังเข้าระบบไม่ได้สุดท้ายก็ต้องนอนรอที่บ้านจนเกิดความสูญเสียตอนนี้ที่จำเป็นที่สุดเลยก็คือว่าการยอมรับการตรวจ Antigen เนี่ยมันต้องมากขึ้น
หายใจเร็วทั้งสองคนลุงกับป้ามีโรคประจำตัวเหมือนกับมีอาการแล้วปุ๊บหาที่ตรวจก็ยากกว่าจะไปแต่ละที่โอ้โหรอตีสี่ตีห้าเนี่ยบางทีไปตีสี่ตีห้าไม่มีที่คิวมันเต็มไงเขาก็กลัวเขาเป็นเยอะเขาซื้อที่ตรวจมาตรวจเองพอเขาตรวจเสร็จปุ๊บลุงกับป้ามันขึ้น2 ขีดเราก็เห็นอาการไม่ดีทางประธานชุมชนก็ประสานกับรถมูลที่ก็จะพาไปส่งศูนย์พักคอยพอไปส่งเสร็จปุ๊บศูนย์พักคอยบอกว่ามันต้องมีใบรับรองจากแพทย์ด้วยว่าติดเชื้อโควิดจริงเขาจึงจะดำเนินการรักษาหรือว่าพักตรงนั้นได้
ประกาศมาจะ2อาทิตย์แล้วนะครับแต่กลายเป็นว่าพอผู้ป่วยหลายคนที่เขารู้ว่าอ๋อเตียงมันไม่มีแต่สภาพบ้านเขาพอจะอยู่ได้อาการเขาพอจะรักษาตัวเองได้แต่สุดท้ายพอเขาไปขอสาธารณสุขเขตบางที่มีการ active มีข้อมูลให้ประชาชนได้รวดเร็วทำงานเสาร์อาทิตย์บางที่ยังไม่มีข้อมูลให้ประชาชนเสาร์อาทิตย์หยุดงาน
โอเค
ถ้าวิธีคิดของผู้บริหารเป็นวิธีคิดอีกแบบหนึ่งมันจะไม่มีวันนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยต้องบอกก่อนนะพวกเราเส้นด้ายไม่ใช่คนดีเราแค่อยากทำแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากทำให้รัฐเห็นว่าขนาดพวกเราอ่ะมีกันแค่นี้เรายังทำได้ขนาดนี้แล้วรัฐล่ะผู้มีอำนาจล่ะผู้มีงบประมาณล่ะถ้าเรามีมหาศาลขนาดนั้นหรือถ้าคนที่มีมหาศาลขนาดนั้นตั้งใจทำอย่างเราสถานการณ์มันน่าจะแย่น้อยกว่านี้ใช่ไหม
แม่ดึงออกสายออกแป๊บนึงค่ะ